สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดียามเย็นจากเมืองเวียนนานะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เมืองเวียนนาเนาะ เวียนนาก็คือเป็นเมืองหลวงของประเทศออสเตรียนะคะ ซึ่งตอนนี้เฮากะเข้าที่พักนะคะ เก็บกระเป๋าโน่นนี่นั่นเรียบร้อยแล้วนะคะก็ได้เวลาค่ำพอดีเนาะเฮาก็เลยจะพากันออกไปหาอะไรอร่อยอร่อยกินนะคะ ซึ่งป๊าป๊าก็เลยขอแนะนำร้านอาหารที่เก่าแก่มากที่สุดนะ ซึ่งป๊าป๊าก็บอกว่าไม่ได้ไปมานานหลายปีมากแล้วนะคะ แต่ว่าป๊าป๊าก็จำทางบ่ได้ดอกเขาก็เลยไปแท็กซี่กันนะคะ ตอนนี้เขาได้แท็กซี่แล้วนะคะกะเดี๋ยวตามไปเบิ่งนะคะ ว่าร้านอาหารที่ป๊าป๊าว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะจะมีอยู่ไหมหรือเขาจะปิดไปแล้วหรืออะไรยังไงเดี๋ยวตามไปเบิ่งนำกันนะคะป๊าป๊าบอกว่าเป็นร้านที่เก่าแก่และอร่อยมากๆนะคะ ป๊าป๊าว่าใช้เวลานั่งรถนะคะ ในรถแท็กซี่ก็ประมาณสัก 10 นาทีอย่างประมาณนี้นะคะป๊าป๊าบอกว่าสมัยก่อนที่ป๊าป๊ามาเรียนที่นี่นะคะ ซึ่งร้านอาหารเก่าแก่ร้านนี้ก็คือเขาจะอยู่ใกล้มหาลัยเก่าที่ป๊าป๊าเคยมาเรียนแล้วก็มาอยู่ที่นี่นะคะ เดี๋ยวระหว่างนั่งรถแท็กซี่นะคะแม่จ๋าจะเก็บบรรยากาศสองข้างทางมาให้คุณผู้ชมดูเนาะว่าเมืองหลวงของเรานะคะ จะเป็นยังไงเนาะเมืองหลวงของประเทศออสเตรียนั่นก็คือเมืองเวียนนานะคะ ตอนนี้เราก็ถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วนะคะ ก็คือเป็นร้านอาหารที่ว่านั่นแหละ แล้วก็เขาก็จะมีโซนนั่งด้านนอกด้วยนะคะ ซึ่งป๊าป๊าว่านั่งข้างนอกกันบ่แต่ว่าแม่จ๋าคงไม่เอานะคะ เพราะว่าค่ำแล้วแล้วก็อากาศเริ่มเย็นมากๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเมืองเวียนนาเขาจะมีลมนะคะ นี่แหละเห็นบ่น้องอเล็กก็ต้องใส่เสื้อกันหนาวนะคะ เพราะว่าหนาวค่ะ สรุปแล้วนะคะเราก็มาหาที่นั่งด้านในนะคะ ภายในร้านเนาะตอนนี้เขาก็สั่งเครื่องดื่มกันแล้วเนาะแต่ว่าป๊าป๊ากำลังดูเมนูอยู่นะคะแล้วป๊าป๊าก็เลยบอกว่าอาหารที่นี่นะคะ อร่อยทุกเมนูนะคะ จะสั่งอันไหนก็ได้แม่จ๋าก็เลยลองสั่งอาหารที่แม่จ๋ายังไม่เคยกินนะคะ
Rot.
No drink.
Einmal Soup, French Soup, Zwiebel.
Was gefunden?
Ja.
Bitte schön.
Und zwar hätten wir einmal die Rindsuppe mit Frittaten, bitte.
Ja.
Einmal die französische Zwiebelsuppe.
Ja.
Dann haben wir gesagt, Ich weiß nicht, ob es das haben war oder ob das nur mittags war.
Nein, nein, das geht schon. Ja, ja, ja.
Das geht schon Zander vom Grill mit Spargel und
Jawohl.
die Petersilien-Tofu.
Ja.
Und ich hätte gerne ein Wiener Schnitzel.
Ja, jetzt haben wir Platz.
โอเยโอเย ตอนนี้นะคะเฮากะสั่งอาหารไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเฮากะนั่งดื่มชิลๆทานแล้วก็แม่จ๋าเก็บบรรยากาศรอบๆมาให้เบิ่งเนาะซึ่งสังเกตว่าร้านอาหารที่นี่นะคะสมเป็นแบบว่าร้านเก่าแก่อยู่ดอกเพราะว่ามีแต่วัยแบบวัยชรานะคะนั่นแหละ แล้วก็วัยกลางคนอิหยังประมาณนั้นเนาะแม่จ๋าบ่เห็นมีวัยรุ่นมาเลยนะคะแล้วก็สังเกตดูโต๊ะข้างๆนะคะก็มีเพิ่นนั่งเล่นไพ่เล่นหยังกันก็มีนะคะแล้วก็นั่งคุยกันนะคะสังสรรค์กันเนาะคนเฒ่าคนแก่นะคะ ตอนนี้นะคะเมนูแรกของป๊าป๊าก็มาแล้วนะคะเป็นซุปคล้ายๆเป็นซุปกระดูกงัวอย่างประมาณนี้แหละแล้วก็เป็นหัวหอมด้วยนะคะส่วนน้องอเล็กก็จะเป็นซุปแบบที่เหมือนคล้ายๆไข่เจียวแล้วก็มาตัดเป็นชิ้นๆๆนะคะแล้วก็เอามาต้มจืดอย่างประมาณนี้แล้วก็ใส่แครอทนะคะ ก็กินแบบว่าเหมาะอยู่กับอากาศกำลังหนาวเย็นพอดีนะคะ แต่แม่จ๋าชิมแล้วคือแบบเค็มทั้งสองเมนูนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าแม่จ๋าไม่ค่อยกินเกลือนะคะเฮ็ดกับข้าวกับน้ำแม่จ๋าก็บ่ค่อยใส่เกลือแต่ว่าน่าจะถูกใจป๊าป๊ากับน้องอเล็กนะคะเพราะว่าสองรายนี้เขาเฮ็ดหยังเขาชอบแบบใส่เกลือนะคะ
Bye.
Hm?
Mit mir.
เป่าสิลูกเป่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
Dankeschön. ว้าว
Schnitzel und Pommes.
Danke sehr.
Guten Appetit, Mahlzeit.
Oh.
Da kann noch eine Frau Karte.
Magst du noch so ein Safti? Hm? Magst du einen Pommes haben?
อันนี้จะเป็นหน่อไม้ฝรั่งแล้วก็ปลาแล้ว ก็
Da schau, da kann man ein bisschen Salz auf da.
มันฝรั่ง น่ากินมาก ของป๊าป๊าเป็นอะไร ของป๊าป๊าก็น่ากิน
Und da kommen wir auf den Schnitzel. Da machen wir das Pepper.
อือฮึ
Hier. Und das Salz.
อือฮึ
Und das da, schau.
อื
So.
ม บีบมะนาว
So.
Da war ich doch.
Mhm. Magst du mal kosten?
มะเขือเทศกินเลยลูกไม่ต้องบีบ
Hm? Ja, kost du mal.
กินกับป๊าป๊า
Du das magst.
Nicht so, kost mal.
No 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 เอามากินกับมาม่าก็ได้มา ของมาม่าน่าอร่อยเลยเด้อ
Fish
อือฮึ
und
Schneiden. Mhm. Das. Ja, jetzt schneiden.
อือฮึ
Ja, super. Fertig.
Drink one more drink.
Drink.
Yes.
คือตอนนี้เขาก็กินอิ่มกันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ดื่มก็ดื่มกันคนละแก้วนะคะ แล้วก็ราคาอาหารมื้อนี้ก็คือ 45.40 ยูโรนะคะ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ
I blow.
1,600 กว่าบาทอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับกับข้าวเย็นนี้เนาะ ตอนนี้เราก็กินอิ่มแล้วนะคะ เราก็กำลังจะกลับที่พักของเราเนาะ เดี๋ยวจะพาเบิ่งบรรยากาศ
Papa kann nicht mehr gehen.
ที่โรงแรม
Oh, Papa. Oh.
คืออาหารแบบมีแต่จานใหญ่ๆแล้วก็ได้เยอะมาก
Oh.
แต่ว่าก็แซ่บมากๆนะคะ ก็คือแบบพยายามฝืนกินกันแหละนะคะ เพราะว่ากินกับบ่หมดเนาะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะพาเบิ่งบรรยากาศนะคะ บรรยากาศเมืองเวียนนานะคะ ยามเย็นอากาศเย็นนะวันนี้แล้วก็ลมมากด้วยนะคะ
Papa,
แท็กซี่ ไปทางไหน เดี๋ยวขากลับเขาจะนั่งรถไฟกลับนะคะ เพราะว่าป๊าป๊าบอกว่าจะได้ชมเมืองชมบรรยากาศอะไรต่างๆไปด้วยนะคะ What 18 ป๊าป๊าไอ้บอกจะพาไปขึ้นรถไฟที่เก่าแก่ที่สุด
Yellow Maus.
เร็วๆๆๆๆรถไฟจะออกแล้วเร็วๆเร็ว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 ระวังลูกอย่าข้ามไปตรงนู้นนะ ไปยังไง
Müssen wir aber noch ein Ticket holen. Das ist ein Würstel sind. So, Ticket. Wie?
วิ่งวิ่งวิ่งไปซื้อ ticket
You must wait, Papa.
ยังซื้อตั๋วไม่เสร็จไปแล้ว โอเยโอเยโอเย ไม่ทันรถไฟ
We must warten.
Müssen wir nächste warten. Schau.
รอเที่ยวต่อไปอีก10 นาทีนะคะ ขั้นเมื่อกี้บ่ทันนะคะ เข้าไปก่อน มาเร็ว มาเร็ว จอดแล้วไป มาเช็คอิน
Nicht aufgehalten.
นั่งลง
So. Na, oder so, do, do.
Ja,
Na, da, oder do. Na,
ฉันไม่มีคนเลยเห็นไหม
Was ist da?
ไม่มีใครเลย ป๊าป๊า เรารอรถไฟแค่10 นาทีนะคะแล้วตอนนี้รถไฟมาแล้วเดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะคะ เดี๋ยวจะพาชมเมืองเวียนนานะคะ
Da ist der lange Eimer. Tschüss.
Tschüss, Bus.
Na.
Erzbergstraße.
Boah.
Come here. Nee, du musst bald den Auto okay? Ja, Papa, das ist nicht bei der gleichen so.
Nein, da fahren echte Züge auch.
Ha?
Da fährt Railjet. Schau da oben vor der Zug, schau, siehst du ihn da?
Ja. Da kann der
Echter Zug.
Das
Cityjet und Railjet.
Kannst du das City-Jet?
Ja.
Ja, das ist eine gute. Da haben wir den Mikro daneben.
Wo ist denn?
Der Ticket.
Ja, die braucht man noch.
Und wir mal fahren
Einmal kann man fahren mit dir.
mit der U-Bahn zu.
ลิฟต์ลิฟต์ลิฟต์
Na da.
Nein, da geht's zum Zug.
Oder hier.
Und du?
Da geht's aus, ja.
Okay.
Da fahren wir.
ทางนี้
Ha?
ทางนี้ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ไปตรงนี้
Hier,
อ่ะฮะ ไปเลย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 
Die den Papa zu.
อือฮึ
Und wir Papa.
Da gehen wir hin.
Mama, you alone this side.
Da bleiben. Hallo.
มาทางนี้หนู คือบริเวณตรงนี้จะเป็นสถานีรถไฟนะคะ แล้วก็ร้านม่วงๆนะคะ ร้านสีม่วงๆตรงนั้นก็คือเป็นร้านอาหารไทยนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดมีเวลาหรือว่าถ้าเกิดว่าแม่จ๋านึกอยากอาหารไทยเดี๋ยวแม่จ๋าจะพามากินนะคะ เป็นร้านอาหารไทยที่ทำอาหารไทยได้อร่อยมากในสถานีรถไฟนี้นะคะ คือแบบเมื่อไหร่ที่มาเมืองเวียนนานะคะ แม่จ๋าก็จะมากินร้านอาหารไทยร้านนี้ทุกครั้งนะคะ เพราะว่าโรงแรมที่พักของเรานะคะ ก็จะอยู่ใกล้ตรงนี้ แล้วก็สถานีรถไฟตรงนี้ก็มีแหล่งช้อปปิ้งซื้อของมากมายค่ะ ไปลูกมามา
Gerne. ตูดตูดตูด
ถึงแล้วที่พักของเรานี่จำได้ไหมนี่ เฮีย คืออยากบอกว่าตอนนี้ลมแรงแล้วก็หนาวมากๆนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงที่พักของเราแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้แม่จ๋ากะต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อนเนาะจังไหนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ
โอเค
So, okay.
Oder anderen.
เอา